เหรียญพระครูสิริพัชรคุณ หลวงพ่อศรีนวล สิริมังคโล แห่งวัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลเพิ่มเติม นามเดิม หลวงพ่อศรีนวล สิริมังคโล ตำแหน่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างสามัคคี ตำบลสกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ วาระ มีการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกถึงท่าน เหรียญพระครูสิริพัชรคุณ วัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ รายละเอียดของเหรียญ เหรียญนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระครูสิริพัชรคุณ ซึ่งเป็นพระสงฆ์จากวัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงคล้ายโล่ มีอักขระยันต์และข้อความวัดสว่างสามัคคี ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ และพระครูสิริพัชรคุณ ปรากฏอยู่บนเหรียญ สิริมังคโล เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างสามัคคี ตำบลสกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2555 และลูกศิษย์ได้จัดงานรำลึกถึงท่านในโอกาสครบรอบมรณภาพทุกปี สมณศักดิ์พระครูสิริพัชรคุณ ฉายาหลวงพ่อศรีนวล สิริมังคโล วัดวัดสว่างสามัคคี ตำบลสกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันมรณภาพ 16 กันยายน พุทธศักราช 2555 ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ